ตำบักหุ่งกินยามแลง มาขูดเส้นมะละกอด้วยกันนะจ๊ะทุกคน เมนูมื้อนี้ก็ตำบักหุ่งกินท่ามกลางสายฝน วันนี้เราจะกินกับต้มหน่อไม้ หน่อไม้กำลังต้มอยู่ค่ะ ยังบ่ทันสุก จะกินกับตำบักหุ่งก็ต้องมาจากบักหุ่งรอก่อน <laughs> จะกินกับตำบักหุ่ง ขูดบักหุ่งก่อนจ้า มะละกอลูกใหญ่มาก ห่อไว้แบบนี้มันจะได้ไม่เหี่ยว อย่าให้อากาศมันเข้านะ ได้แล้ว ยั่ว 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 เคลง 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 ใส่เม็ดกระถิน แล้วแต่ชอบ ใส่เศษบักหุ่งลงไป เอาเม็ดมันออกด้วยนะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หอม ซิมเบิ่ง แบบ คน มากินข้าวนำกันทุกคน เมนูมื้อนี้กะตำบักหุ่ง ไข่ต้ม ต้มหน่อไม้ดอง หน่อไม้ค่ะ สุดยอด แบบแซ่บๆ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆ ขอซดน้ำ ตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งนำกัน จวดจ๊าด ยามดึก ท่ามกลางสายฝนตก <laughs> ขอใส่มือกิน ไข่ต้ม
5 6 7 8 9 20 21 22 23
อ่อน
5 7 5 7 5 6
มื้อนี้บ่มีผักเลย บ่ได้ไปเก็บ ฝนตกนำเนี่ย อันนี้ก็เป็นผักไร่ หน่อไม้ หวานหวาน ต้มให้มันจืดๆ เป็นผักได้คือกัน
ไข่ต้มหนึ่งฟอง
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บคือเก่าคือเดิม เอามือกิน สมัยโบราณเขาก็ใช้แต่มือนี่แหละ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใส่ปากเจ้าของก็บ่ได้ใส่ปากผู้อื่น แนวใดมันสิแซ่บก็สรรหาเฮ็ดไปโลด ปลาแดกตอน ผู้ใดบ่กินปลาแดกขอโทษขออภัย
แต่อันนี้มีหลายปานใดก็บ่พอ
หมู่กินเลย บ่ต้องฉีกให้เสียเวลา ใหญ่ย้อนปลาแดกจ้ะใหญ่ย้อนปลาแดก ใหญ่ขึ้นมาย้อนปลาแดก พ่อแม่กิน ลูกก็เลยกินนำ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ปลาแดกนี่ขาดบ่ได้ อะไรเหรอลูก
เพราะมันไม่เห็นหัวหนู
ก็นั่งลงสิคะ
หนูเห็นหู มันจะมาถามแบบว่าแล้วมันมีกี่น้
ก็นับดูสิล่ะ
แล้วมันได้กี่บาท
พาทุกคนมากินข้าวแลง แซ่บๆนำกันจ้ะคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย